สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ คุณได้พลังงาน สิบ ถ้วยนะคะ แต่ว่าขึ้นมากลับหัวเนาะ ส่วนฝ่ายเขาเนี่ยเป็น สอง ดาบที่กลับหัวเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้มองแล้วเนี่ยจากหน้าไพ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำนะไพ่โนนะคะ เมย์มองว่ายังไม่ควรที่จะพูดคุยกันเรื่องของความรักนะ โดยเฉพาะคู่ไหนที่มีปัญหานะคะ ถ้ามีปัญหากันอย่าเพิ่งไปนัดเคลียร์ อย่าเพิ่งเปิดใจคุยวันนี้ เพราะว่าผลตอบรับเนี่ยมันจะได้แบบไม่ตรงใจคุณเท่าไหร่นะ สิบถ้วยก็หมายถึงอะไรที่คาดหวังไว้มันอาจจะไม่ได้ค่ะ มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแบบที่คิดเนาะ ดังนั้นวันนี้น่าจะปล่อยเวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูพลังงานอีกทีนึงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหากัน แต่ถ้าเกิดคู่ไหนไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าอยากจะคุยเรื่องของความสัมพันธ์ อยากจะยกระดับความสัมพันธ์ เช่น จะมั่นหมายหรือว่าจะแต่งงานอะไรเงี้ย ก็อย่าเพิ่งคุยนะคะ เพราะว่ามันยังเป็นช่วงเวลาที่แฟนคุณยังไม่พร้อมอะนะ ไพ่สองดาบมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะ ในวันนี้เนาะ ยังไม่พร้อมจะตัดสินใจอะไรเรื่องสำคัญ ดังนั้นเนี่ยปล่อยให้มันผ่านวันนี้ไปก่อน ถ้ามันมีอะไรเนี่ย ถ้าสามารถรอได้ควรจะรอนะคะ เพราะว่าวันนี้คำแนะนำก็คือบอกว่า no ก็คืออย่าพึ่ง อย่าพึ่งทำในสิ่งที่ตั้งใจจะทำ เพราะว่าผลลัพธ์มันอาจจะออกมาไม่ดี แต่ว่าอย่างไรเสีย คุณสองคนก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่มันยังมั่นคงอยู่ เพราะว่ามีพลังงานโซเมตนะคะ